ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ก็มาไกลถึงสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับมาที่นี่ขับรถมาไกลเราก็อยากจะหาที่พักสบายๆแนะนำที่นี่เลยครับพรไพลินริเวอร์ไซด์รีสอร์ท รีสอร์ทสวยอยู่ไม่ไกลจากสะพานมอญแล้วก็มีบรรยากาศดีๆห้องพักสะอาดๆรอทุกท่านอยู่เลยครับเอาละจะเป็นแบบไหนผมพาไปชมกันเลย ครับเพื่อนๆและที่นี่ก็คือ พรไพลินริเวอร์ไซด์รีสอร์ท มีโอกาสมาใช้บริการกันครับ เพื่อนๆครับวันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์มาถึงอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับเมื่อมาถึงสังขละบุรีแล้วเอกลักษณ์ของที่นี่จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวใครๆก็ต้องมาก็คือสะพานมอญครับอยู่ด้านหลังผมนี่แล้วฮะเป็นสะพานไม้ความยาวหนึ่งกิโลเมตรครับทอดข้ามลำน้ำซองกะเลียสร้างขึ้นโดยศรัทธาของท่านหลวงพ่ออุตตมะซึ่งอยากให้คนสองฝั่งเนี่ยสามารถที่จะข้ามไปมาหาสู่กันได้ครับ ที่นี่เป็นจุดเช็คอินซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากเลยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปสัมผัสตามมาครับ ครับเพื่อนๆและตอนนี้ไกด์บี๋พาทัวร์ก็อยู่กลางสะพานมอญแล้วครับสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในเมืองไทยความยาวหนึ่งกิโลนะครับโอ้โหสะพานนี้แข็งแรงมากเลยนะครับแต่ว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพ พันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เกิดเหตุน้ำพัดสะพานขาดไปหนึ่งครั้ง ไม่มีผู้บาดเจ็บ ไม่มีผู้เสียชีวิตครับ ด้วยศรัทธาของคนแถบนี้ก็สร้างสะพานนี้กลับคืนมาได้อย่างรวดเร็ว ก็จนเป็นจุดเช็คอิน ให้พวกเราได้มาเที่ยวกันที่นี่ครับ สวยงามมากเลย ก่อนจากกันในวันนี้นะครับไกด์บี๋พาทัวร์ฝากท่านกดไลค์แฟนเพจไกด์บี๋พาทัวร์แล้วก็ YouTube ช่องไกด์บี๋พาทัวร์ด้วย โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณครับ